คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเลาะป่า ป่าลิงง่อนเด้อค่ะเด้อ เรดเบอร์รี่เขาว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ฮู้ออกเสียงถืกบ่ถืกเด้อค่ะเด้อ ฮู้แต่เอิ้นแต่ว่าลิงง่อนค่ะ มีลูกใหญ่ลูกน้อย ลูกอันขาว ลูกอมชมพูผสมกันเนี่ย อมชมพูจั่งซี้ค่ะ ก็สิเก็บได้ประมาณ 2 มื้อหรือ 3 มื้อจั่งซี้ ก็สิ ลูกจั่งซี้ก็สิออกทางชมพูนิดๆค่ะ ก็สิแดงคือกัน ดกบ่ บ่ดกเด้ค่ะ ปีนี้ บ่ค่อยดกค่ะ ปีที่แล้วเนี่ย โอ้ย ดกบ่ ดก แล้วก็ลูกใหญ่นี่ ปีนี้ก็ลูกใหญ่อยู่ค่ะ เห็นบ่คะ ลูกใหญ่อยู่แบบนี้ แต่ว่าถ้าตักไปร่อนให้ลูกค้ายังเฮ็ดใส่บ่ได้เด้อค่ะ แบบนี้ เพราะว่ามันสิเสียเวลาในการเลือก แต่มันก็ตักง่ายอยู่ มาพร้อมอาวุธค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ เฮาส่วนเข้าไปจั่งซี้ค่ะ เนี่ย เฮาส่วนเข้าไปจั่งซี้ค่ะ มันกะสิเด้งขึ้นอัตโนมัติมันเลยแหมค่ะ นี่ค่ะ ง่ายคักค่ะ โอ้ยเนาะ พากันมาเลาะป่า นี่ค่ะ ส่วนเข้าไปติคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ต้นต่ำๆ ส่วนเข้าไปก็เด้งขึ้นอัตโนมัติเลยค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลมากันตักอันลิงง่อนนี่แหละค่ะ มันบ่เปื้อนมือดีไหมคะ แล้วมันก็ตักง่ายไหมคะ มันก็ดีแบบจั่งซี้ล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ เนาะ ตักคนไทบ้าน ชาแนล เนี่ยค่ะ เห็นหน่วยเห็นบ่คะ คนไทบ้าน ชาแนลส่วนเข้าไปสิค่ะ ดึงทวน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 ออก มันก็สิมีขยะจั่งซี้ค่ะ แต่ว่ายามเฮาเทน่ะ ขยะมันบ่ลงตามดอกค่ะ เฮาต้องเป็นคนเก็บออกจั่งซี้ค่ะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ ส่วนเข้าไปตัวค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนเข้าไป ดีบ่คะ ดีนี่ บ่เปื้อนแหมค่ะ บ่เปื้อน นี่คือบ่ดกเด้ค่ะ เนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ แดงๆ จ้ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือบ่ดก เนี่ยค่ะ เขาเอิ้นบ่ดก ปีที่แล้วคนไทบ้าน ชาแนลมาหม่องนี้ล่ะค่ะ เนี่ย เป็นเนินน้อยๆ จั่งซี้ค่ะ ได้กระจับหนึ่งค่ะ เนินน้อยๆ จั่งซี้ค่ะ ได้กระจับหนึ่ง ปีนี้สองเนินพุ้นล่ะค่ะ กระจับหนึ่งค่ะ เห็นปะคะ กะสิทรายในจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ คนไทบ้าน ชาแนลอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ว่าวิธีตักมันตักจั่งใดไหมคะ เนี่ยค่ะ ส่วนเข้าไปจั่งซี้ไหมคะ เด้งขึ้นมาจั่งซี้ค่ะ ดึงเด้งเลยค่ะ เห็นปะคะ เนี่ยค่ะ เด้งขึ้นมาสิ มันหลุดอัตโนมัติเลยเด้ค่ะ มันง่ายไหมคะ บ่ต้องใส่แฮงไหมคะ บักแบเสีย ถ้าต้นสูง เฮาก็ใส่แฮงดึงสิไหมคะ ผู้ใดว่าปวดหลังปวดเอว การนั่งคุกเข่าใส่ตัวค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เห็นบ่ เห็นบ่ คนไทบ้าน ชาแนลสิถ่ายเบิ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวดเข้าไป ดึงออกมาสิค่ะ ง่ายคัก ค่ะ ลูกบักใหญ่ๆ สิค่ะ สวดเข้าไป ดึงออกมา เดี๋ยวจุ่มนี่คนไทบ้าน ชาแนลสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ มันง่าย ส่วนเข้าไปสิค่ะ เด้งขึ้นสิค่ะ เนี่ยมันหลุดหมดเลยเด้อค่ะ เห็นบ่ ถ้าเฮาเฮ็ดอันตักไว้แน่สิค่ะ มันก็สิหลุดออกจากไอ้หน้าตักของเฮาแหมค่ะ อัตโนมัติเลยล่ะค่ะ เด้ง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 ออก เห็นบ่ค่ะ เนี่ยถ้ามันดกก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่เขาเอิ้นดกค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ กองเฟียๆอยู่เนี่ย ปีที่แล้วดกกว่านี้เด้ค่ะ เนี่ยปีที่แล้วดกส่ำจุ่มเนี่ยค่ะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วดกส่ำจุ่มนี่แหละค่ะ ดกคัก อันโพนเนี่ยค่ะ มันจะเกิดนำโพนต้นไม้ใหม่ที่ว่าเขาตัดต้นใหญ่มันออกไหมคะ เห็นบ่คะ ตอไม้ มันเกิดอยู่กับตอไม้ โพนจั่งซี้ มันดกอีหลีปีที่แล้วนะ มันได้สองกระจับเลยเด้ค่ะ บางทีน่ะ นี่โพนเนี่ยคือดกค่ะ เนี่ยโพนนี่ดก คนไทบ้าน ชาแนลบอกน้องเขาออกมานอกๆอยู่ว่ามันดกพุ้นน่ะ เดี๋ยวไป พู้น นางกำลังตักก็ปั๊บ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  พุ้น พุ้นน่ะถุงค่ะ ใจสู้ค่ะ เฮ็ดงานเลิกจักโมงนางก็เข้าป่าไปก่อน อันเงินฟรีเนาะค่ะเนาะ เงินในป่า เฮาก็หาไว้ล่ะค่ะ เฮาบ่หาเฮาก็บ่มีเก็บแหมค่ะ ค่ะ บ่แม่นว่าแต่ละคนก็บ่มีรายจ่าย คนเราแต่ละคนก็ เขาก็หาสิแหละค่ะ ลำบากบ่ มันก็บ่ลำบากเด้ค่ะ ต่างออกกำลังกาย เพราะว่าหน้าหิมะมันบ่ได้ออกกำลังกายแหมค่ะ มีแต่อ้วนกับอ้วน มีแต่กินแหมค่ะ เห็นบ่คะ 6 เดือนหน้าหิมะหน้าหนาว ขึ้นเป็น 5-6 โล หน้าร้อนนี่จั่งลงได้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลกำลังเต็มจับค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เขาเอิ้นดก เพราะว่าเฮาสวน อุ้ย เฮาสวนเข้าไปคราวเดียวจั่งซี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สวนเข้าไปตัวคะ เห็นบ่คะ คนไทบ้าน ชาแนลสวน ตึ๊บ ดึงขึ้นมา หลุดเบิด เห็นบ่ค่ะ เกลี้ยงคอยลอยค่ะ มันก็อัน ตักง่ายเลยค่ะ บ่เปื้อนพร้อม เหี่ยออก เหี่ยย่อย เหี่ยย่อย เหี่ยยาง ฝนก็ตกได้ค่ะ มันเป็นละอองฝนคล้ายๆ ละอองหิมะอะแหมค่ะ มันก็เลยออกทางหนาวหน่อยจักหน่อย EP นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คนไทบ้าน ชาแนลสิตักลิงง่อนค่ะ สิได้พอ 10 กิโลบ่ สิลองเบิ่ง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ